โอ้
ขายอะไรอีก
มาอีกแล้ว
ยังไม่ได้ใส่นะไม่มีกล่อง
โอ้โหไม่เหรอแม่งคนมันขายดีเกินไปว่าจะเลิกขายแล้ว เนาะ
ไม่รู้แล้วแต่โอ้ยมาพอดีเลยแฟด
เออเอามันลูกค้าสั่งนี่อีก iPhone เอา
ขอบคุณที่ให้ค่ะ
ไม่ใช่ ส่ง เฮ้ยโอ้โหมีแมวด้วย
เอาตั้งนานเพิ่งเห็น
ไม่มาถึงตัวนี้โอ้โหจิ๋วมากครับ มาตัดขนให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวรอกล่องอยู่ค่ะให้กิมไปซื้อกล่องไอ้อันนั้นน่ะ
ดีอ่ะตัดให้แล้วกัน มันเริ่ม
อะไรอ่ะ
มันขนเกินไง
โอ้ย
ดีใจเหรอ
ไม่
มันเริ่ม
ผมไม่แบ่งเลยพี่อง
มันเริ่มนี่ไงโอ้ย เอ้ย ใจ อ่ะที่อยู่
เอ๊
ส่งให้ไอ้ บกนี่ปั๊บ ไหนทักไลน์อีกดิไลน์เรารูปอะไรอีกแล้ว
อันเดิมมันแหละ
รู้อยู่มันหายไปแล้ว ไหนวะ เนี่ยมันเร่งไปหายแล้ว นี่
นี่
โอ้ เอา
ตรงเดี๋ยว
โอเค
ทีรอบนี้เลย
ไหนของพี่ลูกค้าที่สั่งท่อเหรอ
ยังไม่มีกล่อง รอกินซื้อกล่องอยู่
โอ้ นี่ส่งไปที่อุบลเหมา1 2 3 4นี่แถมติ๊กเกอร์ให้ด้วย อันเดียวสองอันแล้วกัน อ่ะ
พี่เดี๋ยวอันนี้เลย
มันจะขายดีเลยขนาดนั้นวะเหนื่อยเย็บหาย ขายดีเกินไปว่ะเหนื่อยว่ะ เลิกขายก่อนปะ ดีไหม
ดี
โอ้ นี่ไงวะ ขายอะไรแม่งก็ลำบากส่งอีก
โอ้
ขายอะไรแบบว่าไม่ต้องส่งมาแบบโอนเงินอ๋อโอเคครับอ๋อความรู้สึกเนาะ
จ้า
ให้ผมมีความรู้สึกดีๆให้คุณครับ500 บาท <laughs> โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะ
ค่ะค่ะพี่โอม
เฮ้ยรถเท่แต่ว่าอะไรวะเนี่ยรถใครเนี่ย
รถกิมค่ะ
เฮ้ยสมายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ของพี่ยังขับสะทุนอยู่เลย ไปภารกิจต่อ ต้องไปรับบักพาดครับผม พอเริ่มโตก็ยิ่งมันคุยเรื่องครับก็ต้องแบบ มันโทรมาเลยครับเนี่ยแต่ก่อนมันโทรไม่ได้เล่นเป็นเด็กน้อยอันนี้มันเริ่มโตแล้วมันโทรมามันก็ไปรับหน่อยมารับหน่อย ไป เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย ไหนวะ อยู่เนี่ย อ๋อ ไหนให้มารับนี่วะ ควายเอ้ยมารับอยู่ห้วยเขียวหนึ่งอีก ควาย ควายเอ้ย เนี่ยอยู่ห้วยเขียวนางเรียนเลยเนี่ย เปิดเสียงน้ำหอกอะไรถึงนางเรียนเนี่ย แม่งไม่มี ควายเอ้ยเปิดกล้องเลย เนี่ย ให้มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ได้หรอกไม่ใช่เองพูดคำไหนมันก็ต้องคำนั้นดิ เอ๊ะเปล่า เอ๊ะว่าหัวเคี้ยวอะไร แม่วันนี้โกหกอีกเลย โอ้เลิกเลยครับ จบเลยเนี่ย แม่งโดนหลอก แม่ง บอก ได้ยินเลยพูดหัวเคี้ยวหนึ่งอะนะ โอ้ เร็วชิบหาย โอ้มันให้เด็กน้อยให้ผมมารับอยู่ห้วยเคี้ยวหนึ่งคราวนี้มันอยู่บ้านอันนี้ก็ห้วยเคี้ยวหนึ่งใช่เหรอ
ใช่อันนั้นหัวเขียวสอง
แต่ว่าหนึ่งเลยแต่คราวนี้มันไปอยู่บ้านแล้วมันให้ผมขี่มามันหลอกผมให้มาโอ้ เอารองเท้ากันเลยไหมไหนๆก็มาแล้วซื้ออะไรหน่อย นันยุงนันยางกันไป
นี่นันยางอยู่นี่
เออนั่นแหละครับสีเบอร์10ก็ได้ เท่าไหร่ครับ
110 บาท
ครับผม ต้องโอน
ใส่ได้เนาะเบอร์10
หรือได้ไหมล่ะมีใหญ่กว่านี้
ได้แต่ได้
ใส่ได้
อ๋อได้
เอาใหญ่กว่านี้ครับเผื่อเท่ๆได้ครับ
10 ครึ่งเนาะ โอเค
โอ้โดนเด็กน้อยหลอก อะไรอีก อะไร มารับอะไรอยู่หน้าหัวเคี้ยวหนึ่ง แม่งเออ โทรบอกพี่สิงห์ไป ไม่ฟังละ หลอกให้มารับมาเคี้ยวหนึ่ง อ๋อ ซิงเลยเอาลองคุยไว้อันนี้หัวเคี้ยวเอาบอกฝากเด็กน้อยมันบอกผมว่าหัวเคี้ยวไหนลองฟังหน่อยครับ
หัวเคี้ยวอะไร
หัวเคี้ยวอะไรหัวเคี้ยว1 2
หัวเคี้ยวมีแค่ถ้าอันนั้นคือโคกวัดอันนั้นเขาเรียกโคกวัดหัวเคี้ยวอยู่นี่
มีเกียน 2 อ๋อครับ เอาเดี๋ยวไป ห้ามหลอก โอนงานก่อนซึ่งเท้าครับ
โอเคพวกวัดอ๋อ
อ๋อสงสัยมันโตแล้วไปที่นู่น
ใช่แล้ว 456
ไอ้ 456ไปอยู่นู่น
อ๋อโอ้ย
แล้ว113
ชาดชั่วเอ้ย
เขาเรียกโคกวัดหัวเคี้ยวโคกวัด
นั่นแหละผมขี่มานี่มันเป็นว่า ผมไม่มานานเอาสแกนก่อน อ๋อ110 บาท
ครับผม
โอ้เซ็งเลยผมเนี่ยขี่ไปขี่มา
ทำไมเด็กน้อยไปนู่น
ครับ
คือชื่อคือชัย
ครับ
โอเคครับผม
โอเคครับโอ้เสียเวลาที่ไหน
เลยเนาะ
เสียเวลา ไม่เป็นไรครับถือว่าโดนเด็กน้อยหลอกไปหลอกเด็กมาเยอะแล้ว มาครับผม คราวนี้มันกลับไปบ้านแล้วเราไปดูมันดิ ยังไงต่อเนี่ย โอ้รถอะไรวะเนี่ยเท่แต่ว่า เดี๋ยวแวะดูรถก่อน แม่งผลิตรถมาแปลกๆเยอะเลย เอ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยรถ ดูน้อยขอดูรถหน่อยเท่เท่ว่ะ
ครับพี่
เอ้ย เท่ว่ะ ครับ มันแรงไหมเนี่ย
อันนี้วิ่งได้45ครับ
แรง โอ้ช้าแท้
อันนี้ช้า
อันไหนแรงๆ
อันนี้ครับแรงสุดครับ
ใช่นี้วิ่งเท่าไหร่
135ครับ
เอ้ยคือเลยเอ้ยตกใจหมด เอ้ยมีผ่อนด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
เอ้ย
อันนี้ผ่อนบัตรเครดิตครับ
โอ้โหมีผ่อนบัตรเครดิตด้วยเว้ย รถส้นตีนเลยวะเนี่ย ไหนลองไหนแบบนั่งยังไง
ออกเลยพี่
มันติดมันวิ่งช้าว่ะ
ใช่ครับ ขี่ตามซอยตามอะไรอย่างนี้ครับ
โอ้ชาร์จทีเดียวแล้ววิ่งได้ขนาดเนี้ย
วิ่งได้45กิโลเมตรครับ
ระยะกิโล
ครับวิ่งได้45กิโลครับ
แต่มันก็ความเร็วเท่าไหร่มันก็เท่านั้นเลยเนาะ
ใช่ครับน้ำหนักก็45กิโลครับ
น้ำหนักอันเนี้ย
ใช่ครับ
เอ้าจริงเหรอ เอ้ยเบาๆเนี่ยไม่เบา
ยกขึ้นรถได้อยู่ครับ
เนี่ย59,000มันแค่ดีไซน์เท่ว่ะ
ครับ
ดีไซน์แปลกๆฮะนี่เป็นแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ ครับพรุ่งนี้จดทะเบียนได้หมดครับยกเว้นแค่น้อยอย่างเดียวครับ
โอ้ ใครจะไปจดให้อย่างงี้ โอ้เท่ทวะ ไม่เหมือนเวสป้าเลยว่ะ58,000โอ้โห
รุ่นนี้ขายดีสุดแล้วครับพี่
อันไหน
นี่ครับ
นี่นะ
ครับผม
เพราะว่า
ดีไซน์ครับผมว่า
สะทุนดีเว้ย อ้าวทำไมเราเดินมาโผล่จากร้านนู้นน่ะ
ไปซื้อบุหรี่ครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ โอ้เท่เว้ยไม่เคยเห็นนะเพิ่งมา นี่อีกเนี่ยคันนี้น่ะน่าเท่ดีไม่ค่อยดูเครื่องแบบ วิ่งได้ความเร็ว
135ครับ
วิ่งได้กิโล135โลอีก
ประมาณนั้นครับที่103นี่ครับผมแล้วแต่ว่าเราขับเร็วขับช้าไงครับขับเร็วเบ็ดก็หมดเร็วงี้พี่
ฮะ อ๋อ อันนี้ลองขี่ได้แล้วเนี่ย
ได้ครับผม
ลองอันนี้ได้ไหมลองอันนี้นี่อันเล็กๆนี่พอ
คันใหญ่ใช่ไหมครับ คันเล็กนะครับ
เฮ้ยโอ้โหมีอย่างงี้เลยเว้ยเอารถที่ร้านพี่มาเทิร์นได้ไหม
ต้องถามเจ้านายดูครับ
โอ้โห เอ้ย มาดูความเร็วหน่อยว่าจะสุดขนาดไหน เปิดปั๊บไปไง
นี่ครับเอาขาตั้งลงเอาขาตั้งลง
บิดเลย เฮ้ย เงี้ย
อันนี้บิดไปเลยครับ
เดี๋ยวลงทางไหนเนี่ย
นี่พี่ออกซอยนี้เลยครับซ้ายมือเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหแล้วนี่เหยียบเลย อ๋อวิ่งได้เลย ขี่วนรอบนึงเด้อ
ครับผม
ฝากรถเลย เฮ้ย ทดสอบดูความเร็วว่าจะขนาดไหน ทำเพิ่มความเร็วได้ไหม เอ้ยดีว่ะ คือว่ะเฮ้ย แหงถอกกดปลายได้เลย โอ้โห สุดยอดครับทุกคน อะไรที่สุดยอดไปเลย เฮ้ยน่าไปขายว่ะ โอ้ แน่นอนว่ะ คล่องแคล่วดีว่ะ โคตรแรง <laughs> อย่างแรงเลยอ่ะ เอ้ย โอ้ ปวดพอปวดแมง แมงแต่พอแต่แมงเลยวะ แรงเกินมันยาครับยา โอ้โห สุดยอดครับมาครับโดนแดดหมดครับ ไอ้เหี้ยอ้วนแรงอ่ะ ของคล่องแคล่วดีนะเนี่ยผมว่าเวลา สิ่งกีดขวางครับนี่ น่าสนว่ะด้วย แซงอีกโอ้โหไอ้เหี้ยแซงได้ไงวะ มาเลยครับมาเลย อู้ เอาครับ ไปได้หมดทุกซอย เบรก โอ้เบรกก็ดีป่ะ ไปครับ แอนเอาพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเอาครับมันสิปันไดครับ กูไหนสิมาแซงผมเลยครับมีรถฟูมโง่ขี่รถโง่ครับเบิ้งกูเพีย การแซงในรูแคบครับ แคบขนาดไหนก็ยัดเข้าได้หมดเพราะผมมันถอกกดไป ความแรงเป็นต่อครับรูปหล่อเป็นรอง แซงสาวขับพี่เป็นไงมาดิแซงพี่ได้เปล่า มา มาดิแซงครับ เอาเยอะแรงกว่า เข็นต่อครับเข็นต่อ ไปต่อเนื่องครับ ไปต่อครับ เฮ้ย เฮ้ยล้อลอย โอ้ อุ้ยกระแทกลอยเลยว่ะ โอ้ สุดยอด แองแล้วครับ ไปต่อครับ ความเร็วเป็นต่อครับเขาได้ทุกซอยเกือบล้มแล้วครับเกือบได้ซื้อแล้วครับ เฮ้ยอะไรวะเลี้ยว แสงได้หมดว่ะ โอ้โห แสงแก๊ปยังได้ครับเอ้ย แหงเหยียบเบาะยกล้อได้เลยกูเนี่ย โอ้ ไปต่อครับโค้งจังหน่อยเบาๆ ทักทายกันหน่อย โอ้เหนื่อยเลยต้องไปหาตกปลากันหน่อยแล้วกันเนาะ ไป เหนื่อย <laughs> ขี่รถไปโชย ไป ต่อให้แซงก่อนครับ จังหวะนี้แซงคืน ว่าไง โดดเนิน มา โค้งนี้ครับโค้งนี้สบายๆต่ออึ๊บ ยังไงครับใครจะแซงผมได้ไหมจังหวะนี้ผมได้ที่หนึ่งครับที่หนึ่งอย่างเดียวครับ ไม่มีที่สองสลับสายชิว ไปครับ มาเข้าได้ซอยครับ เบรก อาทิตย์ไหม โอ้ โอ้ เออปั๊บ ไปแล้ว ไป ต่อยอดครับ ย้อนสอนครับย้อนสอนแบบไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย ไป หมอบดูไหมลองหมอบดู ไอ้เหี้ยแรงว่ะ ไอ้เหี้ยแรงเนี่ย แรงไหมเนี่ย โอ้แรงครับ โอ้แรงมาก เฮ้ยโอ้ ไปครับโมโตคอร์สสายตา สายตาครับเป็นหนึ่งครับ โอ้ถึงร้านละ โอ้ ปะ อ่ะทดสอบหน่อยเต้ ไป โอ้ นี่แหละเราต้องมาเป็นโปรเจกต์กีฬาในการขาย เท่เฮ้ย
พี่ต่อ
ไหนดูดิ
ยามาชวนพี่ต่อถึงที่นี่แล้ว อยากให้พี่ต่อ
แม่งเท่เฮ้ยแรงด้วยไหม แมน ถ่ายก่อนถ่ายก่อน เท่ขนาด โคตรแรงอ่ะ โอ้ เรือนใหม่ ดีต้น เสียงดูเสียง เอาลองดู เอา <laughs> เอาลงแล้วเนี่ย เอาลองเลย ทดสอบ นิดนึง ความคล่องแคล่วผมว่าดีเลยนะไว้ใช้ในเมืองใช้อะไรเนี่ยด้วย อย่าให้มันแรงกว่านี้เลยมันเล็ก เออว่ะเฮ้ย ถ้าขี่ในเมืองแล้วไปนั่นไปนี่ผมว่าน่าใช้นะ เฮ้ยแต่วิ่งได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย 72% หมดไปแค่ประมาณ โอเคถือว่าน่าสนใจครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดให้เลย อยากให้ผมใส่คันไหนก็บอกมา จัดเป็นรถไฟฟ้ากับพวกรถมอเตอร์ไซค์พวกอะไรเนี่ยผมจัดมาหมดแล้ว ผมลองถอกมาหมดแล้ว ผมว่ารถไฟฟ้าถ้าทำจริงๆมันแรงมากนะ เดี๋ยวไปหาพ่อกันพ่อผมน่าจะอยู่นี่แหละ ครับสวัสดีครับ อยู่ไหมพ่อผมสวัสดีครับอยู่ไหม ใช่ไหมนะ โอ้แต่ต้องอยู่นี่แน่นอน ไหนพ่อ ไม่อยู่ โอ้โหผิดพลาดอีกแล้วอยู่ไหม เอ๊ะทำไมหลบ
พี่ใหญ่เมื่อวานกลับเช้า
เจสฮะไหนว่าแกไม่มาแกกลับเช้าเหรอ
โทรไปแล้วแกบอกเมื่อวานกลับดึก
เอาไหนว่าแกมาเอานุ่มเลย โอ้ยพ่อเอ้ย แกยังสนุกหมดวันหมดคืน พ่อไปมาเสียใจ เอามาเลย กินนมดีกว่า หรือกินเอ็มร้อยดี เอ็มร้อยดีกว่าเพราะสดชื่นกว่าไม่มี limit ชีวิตกินร้อยลูก เปิดให้ด้วย นี่เคาะอย่างกินเหล้าขาว เงินน่ายื้อ
ประจำ
ไปตอนมา ห้ามขอติดพี่
นี่ มันไม่เหมือนกันตรงไหนพี่โอม
พูดดักไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปจัดแล้วกันเพราะว่าวันนี้พี่ไปฟูเฮาไปไหมล่ะ ไปไหม ฮะ
ตอนกี่บาท
แล้วแต่สมองจะคิด
<laughs> คืออะไรแล้วแต่สมองจะคิด
แต่ว่าพวกพี่ไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ไปไหม
ทอน 85 บาทไม่ไป
ลองไปดูไหม
ไม่
เออพ่อพี่ไปดิ อย่าไปหลอกกินเงินเรียเด้อ
เออหนูไม่หลอกหรอก
ดีมากไปเถอะ
กินเลย
เออกินละ